สวัสดีค่ะวันนี้จะมาขี่รถไฟให้เพื่อนๆดูค่ะ ไปกันเลย
เมื่อไหร่เนี่ย
วันนี้เราอยู่ที่ ห้างอะไรคะ มะเซ็นทรัลอะไร
เซ็นทรัลฮาร์เบอร์มอลล์
เซ็นทรัลมารีนา
<laughs> เซ็นทรัลมารี
น่า
นนท์เฮ้ย มารีน่า เติมพลังก่อน เติมพลังก่อนรถไฟจะออก ตอนนี้เพลงมาแล้ว
ทำไหมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
หัวลำโพงสุไหงโกลกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลียาจะไปขอน
ใช่ค่ะ
อะไรขอนอะไร
ขอนฮารีน่า
ขอนไม้กับเรือ ขอนมารีน่าขอนแก่น
ขอนมารีนา
ขอนไม้กับเรือ
ตอนนี้จาจังมายอนทำเสร็จแล้วนะคะเลียไหนดูสิ
เนี่ย
กินโชว์สิเลีย อร่อยไหม เลียขอตัวไปกินอะไร
จะต้องไปยอนก่อนค่ะ
บ๊ายบาย